โอ้โฮ ดูที่แขนเค้าสิ มีปลอกแขนชูชีพอย่างเก๋เลย
เก๋ไม่เก๋ มาดูรีวิวการใช้งานจริงกันเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แบบฝรั่งเขาใช้กันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชูชีพนะครับ ที่รัดแขนนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับ นี่ครับของจริงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราจะมีใบแบบนี้นะครับ ให้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ คือสายรัดนะครับ มีเข็มทิศให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่อง CO2 ให้สองใบแบบนี้เลยนะครับ จุๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะไปรีวิวการใช้งานจริงให้ดูเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ มาดูวิธีการใส่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกลียวออกให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับง่ายๆนะครับ นี่ใส่ถัง CO2 เข้าไปนะครับ แล้วก็วางไว้แบบนี้ก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนจนสุดเลยนะครับ นี่ครับ จนหมุนไม่ได้นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวการใช้งานจริงนะครับ ด้วยกับสไลเดอร์สูงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วยพยุงได้นะครับ ไปดูการใช้งานจริงนะครับ ไปกันเลยครับ ครับผมก็พยุงได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดีมากๆเลยครับตรงนี้นะครับ เหมือนของฝรั่งใช้งานนะครับ ช่วยได้ง่ายนะครับ สบายนะครับ นี่คือลูกหวีดการเรียกความช่วยเหลืออีกครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ